Wilaibrands สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Channel D Wilaibrands ที่นำชุดลูกไม้สวยๆ มาเสิร์ฟให้ถึงมือคุณแม่กันเลย เคยใช่ไหมคะที่ไปสั่งตัดแล้วก็ไม่ได้ดั่งใจ เคยใช่ไหมที่เสียผ้าไปให้ช่างที่แบบไม่มีฝีมือ ไม่ต้องกังวลค่ะสำหรับชุดลูกไม้ Wilaibrands นะคะ เป็นชุดลูกไม้สำเร็จรูปตัดงานเกรดส่งออกระดับคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นลูกไม้ที่ใช้ จะเป็นลูกไม้นอก ผ้าไหมอิตาลีที่ใช้ก็จะเป็นผ้าไหมอิตาลีคุณภาพดี รวมไปถึงนะคะ รีดง่ายดูแลง่ายด้วยค่ะ วันนี้นะคะวิไลนำชุดรุ่นนะคะ เอ ศูนย์ ศูนย์ เก้า แซด ศูนย์ ศูนย์ สาม และ เอ ศูนย์ ศูนย์ สาม มานำเสนอให้คุณแม่ได้ชมกันค่ะสำหรับคุณแม่ไม่ว่าอยู่ทั่วโลกไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะคะ ชมคลิปนี้ไปนะคะ ชอบใช่ยังไงนะคะ ก็ยิ้มหวานแล้วก็ส่งทักแชท add ไลน์มาได้ที่ ไลน์ แอท wilaibrands นะคะ ดับเบิลยู ไอ แอล เอ ไอ บี อาร์ เอ เอ็น ดี เอส และอย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะคะ หรือโทรนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เจ็ด หก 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 ห้า เก้า นะคะ เรามีหน้าร้านนะคะ รับรองว่าคุณแม่ได้ชุดสวยๆ เป๊ะๆ ปังๆ แน่นอนสำหรับรุ่นที่วิไลใส่อยู่นี้นะคะ เสื้อตัวนี้นะคะ รหัสนะคะ คือ เอ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะคะ เป็นเสื้อลูกไม้นอกนะคะ สีเหลืองทองจักรพรรดินะคะ สามารถนำกลับไปใส่กับผ้าถุงสีน้ำทะเลแบบที่วิไลใส่อยู่นี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้ texture พิเศษมากๆนะคะ เหมือนซื้อแล้วหนึ่งได้ถึงสองเลยก็คือ ดูนะคะ ปกติเนี่ยเราจะใส่เป็นแขนบอลลูนแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าตัวนี้นะคะ วิไลเพิ่มให้คุณแม่เลยค่ะ ก็คือใส่เป็นยางตรงนี้ให้นะคะ เวลาที่คุณแม่เนี่ยรู้สึกว่าฉันอยากจะไปงานแต่ฉันอยากใส่เสื้อแขนกระดิ่ง นี่เลยค่ะ ยกขึ้นมานิดนึงนะคะ ดึงขึ้นมาปั๊บ แล้วจัดจัดเขาซะหน่อย เราจะได้เป็นแขนกระดิ่งแบบที่วิไลกำลังใส่อยู่นี้เลย two in one เห็นไหมคะ เพียงเปลี่ยนสีผ้าถุงนะคะ คุณแม่ก็ได้ชุดสวยๆไป หรือถ้าคุณแม่นะคะ อยากที่จะแบบว่าได้ยกชุดนะคะ รุ่นนี้ก็พิเศษค่ะ นี่มีกระโปรงยกชุดให้เลยนะคะ จะเป็นกระโปรงทรงหางปลาผ้าวาเรนติโนนะคะ ผ้าวาเรนติโนจะเป็นผ้าเนื้อนิ่มใส่สบายไม่ร้อนไม่สีนะคะ ไม่สีคำว่าไม่สีหมายถึงว่าเวลาที่เหงื่อเราออกนะคะ มันจะไม่ดูดเหงื่อทำให้ผ้ามาสีตัวเราแบบผ้าไหมอะไรเงี้ยมันมันแบบผ้าไหมก็จะไม่สีตัวเราแบบนะใส่สบายๆแบบนั้นนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มดูชุดสวยๆ Wilaibrands กันเลยนะคะ ตัวแรกนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นนะคะ เอ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ค่ะ เอ ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะคะอ่ะกล้องมูฟมาให้วิไลนิดนึงนะคะ ขอบคุณค่ะช่างภาพนะคะ ตัวนี้นะคะ เอ ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะคะ จะเป็นสีชมพูมุกนะคะ สีชมพูมุกนะคะ ประดับด้วยลูกไม้ปักเลื่อมนะคะ ตัวนี้จะเป็นลูกไม้นอกนะคะ แต่งคอเป็นคอจีนค่ะ แต่ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะคำว่าคอจีนของร้าน Wilaibrands เนี่ย ไม่ใช่คอจีนที่แบบว่าติดตันคอทำให้เรารู้สึกอึดอัด ตัวนี้เป็นคอจีนแบบบางๆใส่สบายๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าด้านหลังเนี่ยจะเป็นลูกไม้เต็มหมดนะคะ แต่งบ่าแบบนี้ แล้วอยากจะบอกว่ารุ่นนี้นะคะใส่สั่งไปใส่ที่เมืองนอกกันหลายชุดแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องงานตัดคุณภาพเกรดส่งออกมากๆ มาด้วยกันสองสีค่ะ สีแรกคือสีชมพูมุก Pink Pearl หรือสีที่สองนะคะก็คือสีทองจักรพรรดิ Empire Gold นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นทองจักรพรรดิตัวนี้คือชมพูมุกนะคะสำหรับชุดนะคะจะได้เสื้อนะคะ และได้กระโปรงนะคะ นี่กระโปรงซูมให้วิไลนิดนึงค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นกระโปรงทรงป้ายหน้าแบบนี้สวยๆเลยนะคะ ป้ายหน้าสวยๆเลยนะคะ มาด้วยกันสองสีนะคะสำหรับคุณแม่ๆที่สนใจนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องสีผิวนะคะ บอกว่าเอ๊ะคุณแม่เนี่ยสีน้ำผึ้งเป็นคนสีผิวน้ำผึ้งเนี่ยจะดีไหมถ้าแบบว่าคุณแม่จะมาใส่ชุดสีนี้ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะว่าตัวหุ่นที่วิไลใช้เนี่ยเป็นตัวหุ่นยุโรปนะคะ ตัวหุ่นยุโรปสีผิวของเขาเนี่ยจะยุโรปเป็นยุโรปตะวันออกนะคะ จะแบบว่าเหมือนพวกแบบว่าสีผิวน้ำผึ้งเหมือนพวกเราเนี่ยแหละค่ะ พอใส่เข้าไปแล้วนะคะ ก็จะดูไม่ดำไม่ drop โอเคนะ พอไม่ดำไม่ drop เนี่ยคุณแม่ก็จะดูผ่องอำไพและราศีออร่าบารมีเต็มจับนะคะ หรือถ้าเป็นสีทองจักรพรรดิไม่ต้องห่วงเรื่องความแบบว่าฉันใส่แล้วมันจะแบบว่ายังไงนะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ สีเป็นทองละมุนจักรพรรดิแบบนี้เลยนะคะ คุณแม่เนี่ยไม่ต้องห่วงเลย ใส่แล้วสวยเป๊ะปังทุกงานเอาอยู่ค่ะ เดินเข้าไปให้ดุจนางพญานะคะ ตัวถัดมาค่ะ ตัวนี้เป็นงานรุ่นใหม่ของเราเลยนะคะ มาด้วยกันแบบว่าแบบเดียวกับรุ่นของที่เป็นเราทำรุ่นแรกออกมาคือตัวของ เอ ศูนย์ ศูนย์ สาม นะคะ เอ ศูนย์ ศูนย์ สาม รุ่นนี้นะคะ เราทำนะคะจะเป็นลูกไม้นะคะ ดอกคมๆ ผ้านะคะจะเป็นแต่งแขนระบายสองชั้นแบบนี้นะคะ ตัวเสื้อนะคะจะเป็นคอกลมนะคะ ตัวกระโปรงนะคะจะออกสีชมพูโอรสนวลๆมุกๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นของ เอ ศูนย์ ศูนย์ สาม นะคะ แต่ถ้าบอกว่าเอ๊ะแขนสองชั้นมันมากไปแล้วแม่อยากจะดูลุคคลาสสิกนิดนึงนะคะ อยากจะใส่สี grey หรือสีเทาเงิน เอาไปเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ รุ่น แซด ศูนย์ ศูนย์ สาม นะคะ แซด ศูนย์ ศูนย์ สาม รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นสีเทานะคะ แต่งแขนระบายหนึ่งชั้น ปักเลื่อมทั้งตัว ตัวเสื้อส่งเสียเสียมากนะคะสำหรับคุณแม่ๆนะคะที่สนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้นะคะ เดี๋ยววิไลเอางาน detail ใกล้ๆให้ชมนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ detail ใกล้ๆนะคะ ตัวลูกไม้นะคะ คุณแม่ดูก่อน นี่ ความระยิบระยับเดินเข้าไปฉันต้องเป็นนางพญาและทุกคนในงานต้องมองฉันบ้าง เพราะฉันคือแม่งานเจ้าภาพ หรือฉันมาร่วมบุญงานนี้ ฉันต้องโดดเด่น เตะตาถึงนางฟ้าชั้นดาวดึงส์นี่ สวยมากนะคะ รุ่นนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น เอ ศูนย์ ศูนย์ สาม นะคะ เอ ศูนย์ ศูนย์ สาม นะแม่นะ รุ่นนี้สวยมากๆค่ะ หรือจะเป็นรุ่นนะคะ แซด ศูนย์ศูนย์แปด ก็คือจะเป็นรุ่นนี้นะคะสำหรับคุณแม่นะคะ ที่กำลังหาชุดออกงาน ชุดสวยๆ ชุดพรีเมียม ชุดที่ใส่แล้วเป็นชุดงานมงคลที่แท้ทรู ตัวเสื้อตัดด้วยลูกไม้นอกกระโปรงทรงเสียเข้ารูปอย่างดี แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะ คุณแม่ค่ะนี่คือชุดสำเร็จรูปนะคะ คุณแม่อาจจะแบบว่ามีเหลือมีเล็กอะไรอย่างนี้ คุณแม่ไปหาช่างแก้ได้ค่ะ แต่อย่างน้อยเราไม่ต้องขัดใจกับสิ่งที่เราซื้อผ้าไปแล้วไปตัดแล้วไม่ได้ดั่งใจนะคะ และด้วยสถานการณ์โควิดปัจจุบันนะคะ คุณแม่ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ร้านของเรานะคะ สะอาดปลอดภัยและจะส่งสินค้าไปทั่วโลกนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ค่ะ มีหน้าร้านนะคะ แต่ว่าหน้าร้านตอนนี้นะคะ เราโฮกับดูสถานการณ์อยู่นะคะ ยังไม่ต้องมา แต่ถ้าอยากมาโทรมานัดได้ก่อนนะคะ แล้วถ้าเปิดร้านอีกครั้งให้ลูกค้ามาเยี่ยมชมเมื่อไหร่สามารถโทรมาได้จ้า ด้วยรักจากใจ Wilaibrands สนใจอย่าลืมนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เจ็ด หก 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 ห้า เก้า หรือ ไลน์ แอดนะคะ ใส่แอดก่อนนะคะ แล้วก็ W I L A I B R A N D S นะคะ ด้วยรักจากใจ Wilaibrands ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย